เมื่อเดินทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งพระนครมายังฝั่งธนบุรี บนถนนประชาธิปก จะพบกับวงเวียนใหญ่ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชจากการรุกรานของพม่า ในครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และย้ายราชธานีมาตั้งที่กรุงธนบุรี พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี้ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สมัยจอมพล ป.พิบูลสงคราม ออกแบบและควบคุมการหล่อโดยศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี เป็นพระบรมรูปทรงเครื่องกษัตริย์ประทับบนหลังม้า ทรงพระมาลาเบี่ยง หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ สู่จังหวัดจันทบุรี พระหัตถ์ขวาทรงพระแสงดาบชูออกไปเหนือพระเศียร พระหัตถ์ซ้ายทรงบังเหียน ท่านำพลรุกไล่ข้าศึก ทั้งสองด้านของแท่นฐานมีรูปปั้นนูนทั้งหมดสี่ภาพ ถ่ายทอดภาพประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประชาชนในอาการโศกเศร้าหมดหวังเมื่อกรุงแตก ภาพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเกลี้ยกล่อมให้ประชาชนรวมกำลังการต่อสู้กู้อิสรภาพ ภาพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงต่อสู้ข้าศึก และภาพประชาชนมีความสุขที่กอบกู้อิสรภาพได้ โดยที่พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ทางรัฐบาลได้ให้ประชาชนออกเงินบริจาคสร้าง และเปิดโอกาสให้ได้ออกเสียงเลือกแบบด้วย ซึ่งส่วนใหญ่เลือกแบบในปัจจุบันนี้ทุกวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี ทางกรุงเทพมหานครจะจัดงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้น ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเวียนใหญ่ และถนนลาดหญ้า ตลอดสายถึงแยกคลองสาน ซึ่งมีการจัดงานอย่างต่อเนื่องและยาวนาน เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และให้ประชาชนชาวไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์สืบต่อไป